รู้ว่าแม่อ้อมนั่งทำงานอยู่ตรงเนี้ย วิ่งมาขอข้าวกินค่ะ และแค่ ข้าวที่ขอเนี่ย ขอบอกได้เลยนะคะ ว่าไม่กินของที่แม่อ้อมให้แมวจร อันเนี้ยแม่อ้อมต้องไปเทมาจาก ของไอ้สี่ลิงนั้นถึงจะกินค่ะ มันคงรสชาติต่างกันนะ อันนี้จะเป็น ฟิลกี้ แล้วก็ผสมด้วย เพเทเซีย แต่ว่าที่พวกมันกินก็จะเป็นแม็กซิม่าไง แล้วเขาจะไม่กิน ถ้าแม็กซิม่าคือต้องผสมอาหารเปียกมันถึงจะกินนะ เนี่ย มาขอกิน จะรักอะไรของมันนักหนาเราก็ไม่เข้าใจเนี่ย จะต้องมานั่งข้างๆเนี่ย ฮะ กินข้าวเสร็จแล้วต้องมานั่งข้างๆเนี่ย ต้นไม้วันนั้นสงสัยมันจะปีนเนี่ยไปไอ้นี่ของแม่อ้อมนะไอ้นี่หมดเลยอะแบบพับลงมาหมดเลยนี่มันเพิ่งจะตั้งขึ้นไปใหม่นะ นี่ใบมันเพิ่งจะตั้งขึ้นไปใหม่วันนั้นมันพับลงมาหมดเลยแม่อ้อมก็เอ๊ะทำไมต้นไม้แม่อ้อมพับลงมาสงสัยจะมันนี่แหละล่ะค่ะ ปีนขึ้นไปเนี่ยแง่ๆเลยเนี่ยอ่ะลงละ อ่ะลงละเนี่ย มาถูมาไถอีกอ่ะดูค่ะ ดูค่ะ เนี่ยแม่อ้อมก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอ่ะเอาเข้าไป ล้างถาดอยู่ <laughs> เอาเข้าไปกับมัน <laughs> จะรักอะไรนักหนาเนี่ย ต้นไม้เนี่ย พับลงมาจริงๆ แล้วเนี่ยมันเพิ่งจะชูขึ้นไปใหม่นะวันนั้นมันงอลงมาหมดเลยอะ อะไรดำ กินเสร็จแล้วเหรอ กินไปเยอะเหมือนกันนะคะ เลือกด้วยนะ จะต้องกินไอ้นี่นะ เลือกด้วย อ่ะเนี่ยถูไถอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยดู จะต้องมาเฝ้าอยู่ตรงเท้าเนี่ย เนี่ย ฮะ ฮะมันจะรักอะไรนักหนา จะรักอะไรนักหนาดีก็ทำงานเสร็จแล้วนะ เหลือแต่ไปป้อนวิตามินพี่ต่าย กับป้อนไอตัว ปรับลำไส้ของพี่ต้า มันใช่ไหมเนี่ยหืม หืม เมื่อคืนไม่ได้มาหา เมื่อคืนนี้ มันคงจะไปเล่นกับพี่ๆมันนั่นแหละ มันก็เลยไม่ได้มาหา มันใช่ไหมเนี่ยดำหืม ทำอะไรกับมันง่ายมากไอ้ดำเนี่ย หืม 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 มันต้องการความรักค่ะ อ้อน อยากให้เราลูบหัวลูบตัวอะไรแค่เนี้ย แค่เนี้ยพอแล้วสำหรับมันอ่ะ มันต้องการแค่เนี้ย เนี่ย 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 มันไม่เอาอะไรมากมาย แค่ให้เราแบบเหมือนรักหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แค่เนี้ย อย่างอื่นไม่เป็นไร คนอื่นเขาก็ไม่เห็นเป็นเหมือนมันนะตัวอื่นน่ะก็เห็นเขาก็เฉยๆกันไอเอียเนี่ยนะชอบมาพันแข้งพันขาก็จริงนะแต่ถ้าอุ้มจริงๆเอียไม่ให้อุ้มนะคะ จับจริงๆไอเอียมัน <laughs> ร้องโวยวายโอ๊ะแอ๊ะโอ๊ะแอ๊ะมันไม่ให้อุ้ม ปลาดำกลับบ้านไปกินอิ่มแล้วก็กลับบ้านไปลูก กินอิ่มแล้วกลับบ้านไปนะครับ อืม อืมอืม มันเคี้ยว อืมมันเคี้ยวอืม อืม กินของดีเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาขึ้นงั้นพี่ฝนแอบกินอีก อะไร อะไร อะไรแม่ไปตากของละ เดี๋ยวทำไมอ้อมเดินเข้าบ้านไปมันก็ไปแหละ แม่อ้อมต้องเข้าห้องพี่ต่าย